สวัสดีชาวโลก
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ตามป๊าเข้าครัวจะมาทำ
กุ้งถัง
กุ้งถัง นี่ไปกินที่บรรทัดทองเมื่อวันก่อนใช่ไหมแล้วแบบว่าแม่กับลูกชอบกินมากหันมาเล่าก่อน แม่กับลูกชอบกินมากน้องพิมบอกหุยเมนูกุ้งถังคืออร่อยมากป๊าแบบเหรอแล้วป๊าก็ชิมชิมแล้วป๊าก็กลับมาบ้านแล้วป๊าบอกว่าเดี๋ยวป๊าจะทำให้เองไม่ต้องไปถึงบรรทัดทองแล้วบอกว่าป๊าทำได้ป๊าบอกโอ้ยได้ง่ายๆเนี่ยป๊ารู้ต้องใส่อะไรบ้างชิมแล้วใช่ไหม
เนยหายเนยเนย
เนย
เห็นเนยไหม
เนยเนยอยู่ตู้ข้างนอกป๊าป๊าแล้วป๊าบอกว่าเมนูกุ้งถังป๊าจะไม่มีการจะไปดูสูตรใน Google อะไรใดๆทั้งสิ้น
อืม
เราจะกินแล้วใช้เขาเรียกอะไรสัมผัสและจินตนาการของตัวเอง
อืม
ในการทำแล้วป๊าบอกว่าของเขาอ่ะมันเป็นเหมือนกุ้งอบหรือกุ้งต้มอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ก็เหมือนกุ้งอบเกลือนั่นแหละแล้วก็มาคลุกซอส
ป๊าบอกไม่พอใจป๊าจะทอด
ตาไม่ใช่ทอด
อ้าวก็เมื่อเช้าป๊าบอกเราว่าจะทอดดีกว่า
ไม่เดี๋ยวแบ่งกุ้งมาซื้อมาโลนึงเดี๋ยวแบ่งครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งมาทอด
อ๋อแล้วทำ
ทำ
ทำกุ้งเต้าหู้เปรี้ยวหวาน
เต้าหู้ ใช่อีกครึ่งหนึ่งมาทำกุ้งถัง
อ๋อเราก็นึกว่าจะเอากุ้งถังแบบทอดอ่ะเมื่อเช้านี้ไปซื้อกุ้งเขาเรียกกุ้งอะไรคะแชบ๊วยที่อตกหนึ่งกิโลกิโลละสี่ร้อยห้าสิบบาทเพราะว่าจริงๆมันจะมีหลายราคาเราเอาตัวย่อมหน่อยเพราะว่าที่ร้านที่เราไปกินกุ้งเขาตัวย่อมหน่อยใช่ไหม
อาจจะที่ร้านเป็นกุ้งขาวนะอันนี้ชาบ๊วยจะอร่อยกว่านะ
รสชาติแตกต่างกันเหรออุ้ยแต่ที่ร้านก็คือสดอร่อยมากเลยนะ
มันจะหวานกว่า โอ้อันนี้อร่อยกว่า
จริงเหรอ
อืม
อืม
หลักๆมันก็เป็นรสชาติของเนยกระเทียมแล้วก็พวก herb ต่างๆนะ
เนยกระเทียม herb
นะน่าจะเป็นพวก
herb คือสมุนไพรก็คือพวก herb ต่างๆแล้วก็ปาปริก้าเหรอที่เธอบอกเรา
herb ต่างๆใช่ใช่มันมีความเผ็ดๆของอะไรสักอย่างป้าเลยซื้อปาปริก้ามาใส่แต่ไม่อยากได้เป็นกุ้งถังที่ไปเลียนแบบเขาอยากจะคิดเอง
แล้วมันจะอร่อยเหรอเขามีให้เลือกระดับความเผ็ดมันเผ็ดจากปาปริก้าเนี่ยเหรอ
อืม
พริกไทย
แล้วก็
แล้วเออเสียดายไม่มีปลาหมึกเนาะ
ผงกระเทียมกับพริกไทยดำ
ผงกระเทียมผงพริกไทยดำก็หลักๆเหมือนเป็นพวกเครื่องเทศต่างๆเลยอ่ะใช่ป่ะ
อืมเพราะเป็นสไตล์ฝรั่งนะ
สไตล์ฝรั่งเออสไตล์แคลิฟอร์เนียนี่กุ้งหนึ่งกิโลนี่ค่ะอุ้ยเยอะอยู่นะได้กี่ตัวเยอะอ่ะเนาะ
น่าจะประมาณยี่สิบกว่าตัวนะ
แล้วก็เราไม่ต้องปอกเปลือกมันใช่ไหมเราเห็นเขาเอาทำมาทั้งเปลือกเลยนี่นา
อืม ใช่แต่
นี่ป๊าก็แค่ล้างเฉยๆใช่ไหม
แต่ป้าจะตัดกีมันหน่อยนะเพราะว่ามันจะ
มันจะแหลม
กินยากอืม
ก็ตอนที่เราแกะที่ร้านมันทิ่มมือเราแบบไอ้ถุงมืออ่ะทะลุหมดเลยอ่ะ
เหรอ
อืมตัดส่วนแหลมๆออกไปใช่ป่ะเออ
ประมาณนี้นะ
เออแล้วไอ้ตนที่เป็นกุ้งทอดก็ตัดแบบนี้เหมือนกันเนาะ
อืม
แล้วต้องล้างไหม
ล้างเดี๋ยวล้าง
อ๋อตัดก่อน
ถ้าล้างก่อนเดี๋ยวมันตำมือ
อ๋อโอเค ตัดทิ้งไป ส่วนที่จะทิ่มมือ เอ๊ะที่ร้านเขาตัดนะ ไม่ตัดเนาะ
ไม่ตันหรอก
เพราะว่ามีหน้ามันทิ่มมือเรา แต่ว่าถ้าตัดแล้วมันไม่สวยป่ะ หัวมันกุดนี่ไงดูดิ
ยังไม่ค่อยสดเท่าไหร่
เหรอ ไม่ค่อยสดเหรอ
อืม สดสดแต่ว่าบางตัว
เรากลัวมากเลยกุ้ง กุ้งที่มันแบบ กุ้งที่มันไม่ดีอ่ะ เราเคยกินกุ้งอะไรนะ กุ้งเผาใช่ไหม แล้วเหมือนมันแปลกๆ เหมือนมันไม่สดแล้วมันไม่ดี เราแบบปวดท้องอาหารเป็นพิษเข้าโรงพยาบาลไปเลย
อันนี้ก็ไม่ค่อยสด
จำได้ป่ะป๊า เราคนละทีนะ ทีนึงเรากินร้านแถวจรัญอีกป๊า ทีนึงที่ไปกินกับที่บ้านป๊า
เออกุ้งเหมือนกันใช่ไหม
กุ้ง ใช่ แล้วป๊ากินไปแล้วก็บอกว่า กุ้งมันไม่ดีนะ อะไรเงี้ย แล้วแม่ก็บอกไม่นะ ก็สดอร่อยดี เหมือนกับว่าตัวที่ป๊ากินน่ะ มันไม่ดีพอดีไง ใช่ป่ะ
อืม
เออ แล้วคืนนั้นที่จะไปญี่ปุ่นน่ะ กลับมา เขาอ้วกแตกเข้าโรงพยาบาลไปเลย อ่ะ ตัดเสร็จก็ล้างกุ้ง
ยี่สิบตัวยี่สิบ
เออตัวก็ใหญ่อยู่นะ ไม่ได้ว่าเล็กหรอกเนี่ย ยี่สิบตัวเหรอ
ยี่สิบห้าตัวสามสิบตัว อืมทีนี้
อ๋อ นี่นี่นี่ไหนไม่เห็นเลยป๊ากล้องไม่เห็นเลยนี่
อืม
โอเค มันก็จะเป็นเส้นๆ ก็คือเอาไม้จิ้มฟัน แทงหลังมัน แล้วก็ดึงปรืดออกมาฮะ ต่อไปนะคะ ระหว่างที่ป๊ากำลัง เอาขี้กุ้งออก แม่ก็จะทำการบิเต้าหู้ เต้าหู้เนี่ย เป็นเต้าหู้แผ่นราชบุรีนะ แต่ว่าซื้อมาจากอตก คืออตกเขาจะเอามาจากราชบุรีอีกทีหนึ่ง ก็คือเท่านี้กี่แผ่นนะ
สี่แผ่น
สองคู่ สี่แผ่น เจ็ดสิบบาท แต่ถ้าที่ราชบุรีอ่ะ มันจะคู่ละห้า เอ้ย คู่ละยี่สิบห้าใช่ไหม
อืม
สี่แผ่นก็ห้าสิบบาท ทีนี้เวลาที่ เวลาที่ทำเต้าหู้อ่ะ ป๊าบอกว่าไม่ให้เอามีดหั่นจึกจึกจึกอย่างเงี้ย เขาจะให้บิเอาใช่ไหม อุ๊ยหอมอ่ะ หอมกลิ่นเต้าหู้
อันนั้นไม่เกี่ยวกับกุ้งถังนะ
อ่ะ อันนี้ไม่ใช่เกี่ยวกับกุ้งถัง อันนี้จะเป็นเมนูอีกเมนูหนึ่งที่จะทำควบคู่กันไป เพราะแม่อยากกินก็คือ กุ้งทอดเต้าหู้ราดน้ำเปรี้ยวหวาน อันนี้หั่นเป็นก้าวเนาะป๊าป๊า
อืม
อ้าว มัน มันเละอ่ะ มันไม่ตรงอ่ะ
ก็ให้มันเละๆไง
เนี่ยบิ มันก็จะประมาณนี้ เป็นอย่างนี้ อย่างนี้นะคะ กินแล้วมันฟูๆกรอบๆใช่ไหม
อืม
นี่เท่านี้
อืม
อ่า ประมาณนี้นะคะ กำลังดี ไหน เต้าหู้หั่น หักแล้วก็จะประมาณนี้ ป๊าจะทำอะไรต่อไปคะ
เริ่มกุ้งถังนี่เอากุ้งไปล้างเสร็จแล้วนะก
เอ็อ เอาเอาขี้ออกแล้ว
เอามา
แล้วก็เอา ป๊าเรียกว่าเอามาอบเกลือใช่ไหม
อืม
มันต้องอบเกลือก่อน แล้วค่อยมาคลุกกับซอสเหรอ
อืม
อ่านี่ก็ทำการ
เกลือเขาเรียกเกลือนะเกลือเกล็ดไม่เกลือเกลือเกล็ดอะ
ไหนไหน เกลือเกล็ด
เกลือดอกดอกเกลือเออดอกเกลือ
เกลือ เอ่อดอกเกลือ แล้วก็ต้มน้ำเหรอโอ้ขอโทษ
ไม่ ครับ
<laughs> ส่องเบี้ยว <laughs> กล้องเบี้ยว <laughs> ขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะคะ อ่ะ
น้ำ
เอาอะไรคะ
เอาฝาฝา ฝาครอบ
เอาแล้วไม่ไม่ต้องใช้ใส่น้ำเหรอ
เดี๋ยวน้ำมันออกมาเองอ่ะ
อ๋อเหรอ
อืม
นี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
ฝาไม่มีฝา
ฝา ฝากระจกอะเหรอฝาแก้วอะเหรอ
ฝา
อ๋อเนี่ยฝา
ฝาของมันไม่มีที่ฝาอะไรไม่รู้อะ
ฝาใครไม่รู้อะอ้าวก็ฝาของมันเนี่ยเป๊ะเลย
ไม่มันกระทำก็เป็นไซส์มาตรฐานไง
อ๋อโอ้โห ก็คือใส่เกลืออย่างเดียวเลย
อืม
แล้วก็อบ อุ้ยกระเด็นดอกเกลือคุณกระเด็นมาที่กล้องมือฉันนี่เลยค่ะ
เอาน้ำนิดนึงนะ
อ้าวก็ป๊าบอกน้ำมันจะออกมาเอง
เอานิดนึงก็ได้
ป๊ามั่วสุดฤทธิ์อะ สูตรป๊านะไม่เคยจะแบบมีความ แค่นี้ใส่ทำไม
เอาให้มันมีนี่ไงไม่ติดกระทะ
เหรอ
แค่ทำให้กุ้งมันสุกเข้าใจไหม
โอเค
และสิ่งสำคัญคือนี่นะถ้า สุกเกินมันก็จะเนื้อแข็งนะ
เออเดี๋ยวกุ้งจะแข็ง
มาทำซอสเลยอ่ะระหว่างนี้
บี้กระเทียม เฮ้ยที่วันนั้นเขาทำมีกระเทียมเหรอป๊า
เฮ้ยมีสิ
ทำไมเรากินไม่เห็นรู้เลยอ่ะ
หรอ
อืม
มีมันก็ต้องมีเนยกระเทียมนี่อาหารทะเลมัน
นะก็บี้ไปเรื่อยเหม็นเชียว กุ้งเริ่มส้มแล้วป่ะป๊า
สับ
สับด้วยเอา
อ๋อแม่ไม่อยากให้มันละเอียดป่ะ
อย่าเออ โอเค ยังไม่สุกเลยเนี่ยโอ้ยเกลือกระเด็นตลอดเวลาอ้าวเอาชิ้นใหญ่ๆจะได้เกลี่ยง่าย
เอาชิ้นใหญ่นะแล้วก็วันนั้นที่กินมันเหมือนมีความบาร์บีคิวหน่อยๆมั้ยคุณแม่
ๆมันมีซอสบาร์บีคิวมันต้องมีแบบน้อยมาก
มีน้อยมีน้อย
เพราะว่าปกติเราไม่ชอบกินซอสบาร์บีคิวถ้ามีเราจะน่าจะรู้ อ้าว <laughs> เธอไม่มีความพอดีจริงๆอ่ะเธอมีแต่ไฟอ่อนกับไฟแบบแรงสุดขีดอ่ะ
ไม่พอใจ มันมันมันมีความเนยนำเลยนะ
โอ้โหใช่ใส่เนยใหญ่มาก ใส่เนยใหญ่มากเขาบอกว้ายน่ากิน โอ้ยน่ากินน่ากินน่ากินปิดไว้ก่อนนะ
อันนี้
อ่ะป๊าก็ใส่เนยแล้วก็เอากระเทียมลง อ่าเนยกระเทียม
บาร์บีคิวนิดนึง
แล้วก็อะไร มันแดงๆด้วยนะซอสเขาอะใช่ปะ เผ็ดนิดๆแล้วก็สีแดงๆพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
นี่ใส่ทีหลัง
กินขึ้นมาแล้วมันเหมือนใช่จะฮามากเลยนะ
อันนี้เป็น garlic and herb ที่ปลาใช้ ประจำ
Garlic and herb ก็คือ garlic และกระเทียมไอ้ไม่กระเทียมและสมุนไพร อ่ะ อะไรคะเพิ่งแกะใหม่ๆสดๆร้อนๆซื้อมาจากห้าง มันคือ
ปาปริก้า
ปาปริก้าเป็นพริกป่นใช่ไหมพริกป่นของฝรั่งปะโอ้ส้มเชียว ใส่ลงไปแล้วอ้า
พอไหม
ไม่รู้สิต้องชิมอ่ะ
ไอตัวน้ำอ่ะมันจะมาจากน้ำกุ้งด้วยไงคุณแม่เออ
น้ำกุ้งด้วยเออมันน้ำมันจะเจิ่งๆอ่ะเราจำได้เขาต้องเอาไปผัดอีกทีใช่ป่ะเอาไปคลุก
เออ ใช่ไปคลุกไงด้วยเขาเรียกอะไรการ balance ของไอเนี่ยมันยังขาดความ
พูดอะไร balance กับของอะไร
ของของรสชาตินะที่เราใส่ไปเนี่ยมันยังขาดความ หวานอยู่นะป้าว่าจะใส่นี่ไปนิดนึง
ฮะ
ซอสมะเขือ
ซอสมะเขือมันจะเปรี้ยวนะดูดิมั่วสุดฤทธิ์ ใส่เยอะด้วยจ้าเอาแล้วป้าไม่ชิมก่อนแหละแม่พยายามแบบป้าชิมป้าไม่ชิม
ก็เนี่ยจินตนาการนะดิรสชาติมันจะเป็นไง
ฮะเป็นรสชาติในจินตนาการ
อืม
เราจะไม่มีการชิมเนี่ยเห็นไหมมันสีแปลกๆแล้วเนี่ยสีมันแดงแปลกๆกลิ่นซอสมะเขือเทศมาเลยเนี่ย ว่ากลิ่นมันไม่เหมือนอ่ะ
จริงเหรออาจจะอร่อยกว่าไงคุณแม่
อืม มันเป็นกลิ่นของซอสมะเขือเทศกับซอสบาร์บีคิวอ่ะใส่พริกไทยทั้งขาวและดำ สีมันเป็นสีน้ำตาลด้วยแต่ที่ร้านมันจะออกแดงๆแล้วเนี่ยกระเทียมเยอะมากเอายืนบ่นอยู่นั่นน่ะอาจจะอร่อยก็ได้นะ ไม่เราแค่เปรียบเทียบกับที่ร้านว่ามันไม่เหมือน ไม่ได้แต่ว่า อาจจะชิมแล้วนะ
ต้องใส่น้ำตาลไปหน่อยป่าว่า
อย่าเพิ่งชิมก่อนขอร้อง
มันมันมันเค็มมากมันเค็มมากไม่ได้ไม่ได้
ขอร้องดูดีเธอไม่ยอมชิมอ่ะเธอก็ใส่นู่นใส่นี่ใหญ่เลยอ่ะ
แล้วก็จบด้วยอันนี้
ป้าทำไมมันไม่มีเหลือน้ำแล้ว <laughs> มันแห้งแกกเลยอ่ะ
จบด้วยอันนี้หน่อยอ่ะให้ความเป็นอิตาเลียนนิดนึง
อะไรอ่ะ Italian parsley เหรอคืออะไร
อืม พาสลีย์กับออริกาโน
อ๋อเขาเรียก Italian seasoning เอ้าแต่เรากินอาหารแคลิฟอร์เนียนะไม่ใช่อิตาเลียน
เหรอ
เอ้าเออกินมาเลยเออกินได้ละพอใส่พาสลีย์ไปฮะ
อืม
อร่อยปะอร่อยปะชิมแล้วอร่อยปะเป็นไง ฮะ
เดี๋ยวนะ
ชิมแล้วไม่รู้ อร่อยแล้วเหรอ
มันมันไม่ไม่มีรสชาตินะ มันต้องคลุกไปเลยแล้วเดี๋ยวค่อยไปเติมเอากันนะ
ฮะ เอามั่วแล้วดูเอา คลุกไปเลย
อ่ะเรามีถังไหมถัง
ถังเราไม่มีมีแต่กะละมังแบบนี้ได้ไหมกะละมังกุ้งกะละมัง เอาเอา
อ่ะเหมือนยังดูสิ
ไหนอ่ะเอ้ยมันก็คล้ายๆนะสีสันอะไรอย่างนี้แล้วก็มีเหมือนกับพริกไทยไปเกาะเกาะตำกุ้ง
อ่ะอันนี้ถึงค่อยชิม
เออชิมสิชิมสิอ๋อ
มันจะมีความเป็นกุ้งออกมาด้วยเข้าใจไหม
อ๋อชิมเลยยังไม่ได้ โอเค <laughs> ชิมนี่ให้ใครชิม
แม่
แม่เหรอนะคะ แม่ชิมนะ ร้อนไหม
ไม่ร้อน
เออมันก็อร่อยนะแต่มันไม่เหมือนที่ร้านอันนี้มันมีความหวานที่ร้านมันจะไม่หวานเลยแต่ว่ามันก็อร่อยนะไม่แน่ใจเลยอ่ะไม่ชัวร์ถ้ากินกับเนื้อกุ้งจะเป็นยังไงพอดีแล้วเนาะ
ก็ดีแล้วนะ
เออก็อร่อยอ่ะก็อร่อยไม่อุ้ย
เพราะว่า
หน้าตาดีมากเลย
ไม่เพราะว่าที่ร้านเนี่ยมันมันจืดไปคุณแม่
อืม
มันจืดไปเวลาป๊ากินก็ต้องจิ้มน้ำจิ้มแต่อันเนี้ยมันรสชาติแบบไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มไง
มันรสจัดเลยอันนี้รสจัดเลย
เดี๋ยวเราหาถังมาใส่กันดีกว่าปะ
โห น่ากินดูดิสุดยอดปลานี่เก่งจริงเยี่ยมอู้น่ากินหาถังไม่ได้ใส่กะละมังแทนนะคะเป็นกุ้งกะละมังโอ้ยน่ากินสุดแล้วเวลากินน่ะต้องใช้มือด้วยป่ะจะไปหาถุงมือมาด้วยป่ะไม่มีอีกน่ากินมากอ่ะแต่ของที่ร้านน่ะเหมือนน้ำมันเยอะๆป่ะมันมีน้ำเจิงๆอ๋อนี่ก็มีน้ำ
ไม่เดี๋ยวกินกินไปน้ำกุ้งมันก็จะออกมาเอง
น้ำมันจะออกมาจากกุ้งใช่ไหมนี่ไงเนี่ยเนี่ยมีน้ำอยู่นะเห็นข้างล่างมีน้ำมีน้ำอยู่มีน้ำอยู่กุ้งถังนี่กับบ้านเราทำเป็นกุ้งกะละมังเหมือนกุ้งเนยกระเทียมไงไม่รู้นี่เอ๊ะแต่ซอสสีเหมือนอยู่นะ
อ้าวก็ของเขาก็เนยกระเทียมไม่เหรอ
ใช่ป่ะ เออไม่รู้เหมือนกันเนี่ยโอ
ลองกินเลยลอง้กินเลยเป็นไง
ยน่ากินน่ากินน่ากินลองกินเลยลองกินเลยนี่แล้วอยู่บ้านไม่ต้องใช้เอถุงมือถุงมือใช้ช้อนส้อมแกะง่ายดายนี่นะคะที่นู่นเขาไม่มีช้อนส้อมไงต้องใช้ใช้มือแกะใช่ไหมอืมทีนี้เราก็จะใช้ความสามารถในการใช้ช้อนส้อมของเราแกะกุ้งออกมานี่สีเลอะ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 แบบเนี้ยสีแบบนี้ใช่เลยเนาะสีใช่หน้าตาใช่เดี๋ยวรสชาติดูซิ
จิ้มซอสไม่จิ้มซอส
ไม่อ๋อซอสนี่ใช่ไหมไหนอะจิ้มซอสนี่อืมได้เลย
อร่อยกว่า
อร่อย
อร่อยกว่าอะไรมั้ย
ใกล้เคียงมากแต่ว่าของป๊ากลมกล่อมกว่าที่บอกว่ามันมีเหมือนเราติดหวานเหรอหรือไง
ไม่เพราะว่าไอ้ของเขามันจะเป็นแบบว่า
เค็มอย่างเดียว
มันจะฝรั่งไงมันก็จะเค็มๆจืดๆอันนี้เราจะปรุงให้มันออกไทยนิดนึงมันก็จะสามรส
อืมฝรั่งเค็มอย่างเดียวอืม เขา อืม อร่อยมาก
มันก็จะมีหวานหน่อยนึง
อร่อยมากกินตัวนึงเลยนะอร่อยมากอร่อยมากป๊าเออเออเออวันหลังอ่ะทำให้กินเลยนะจะได้ไม่ต้องนั่งรถไปบรรทัดทองด้วย
อืม
อืม
แต่ที่เป็นนั้นไปกินก็คือกุ้งก็อร่อยสุดนะหอย่กับ
ใช วันนั้นมีปลาหมึกเออ
หมึกก็ไม่ค่อยเข้านะหมึกอืม
กุ้งอร่อยสุดเขาถึงได้ตั้งชื่อว่าร้านกุ้งถังไงคือกุ้งอร่อยสุดเลย
แม่จิ๋วหายไปไหนอะ
จิ๋วทำการบ้านเมื่อกี้แม่เพิ่งเอาผลไม้ไปให้เขาการบ้านเยอะมากเลยอ่ะบอกว่าทำ essay วิชา Social Study กับวิชา Science เนี่ยทำเองแต่เดี๋ยวมันจะมีวิชาพระพุทธต้องอะไรไม่รู้อะให้แม่ไปช่วยด้วย <laughs> ช่วยสอนการบ้านวิชาพระพุทธ
ไม่ไม่เผ็ดนะครับปาว่า
ไม่เผ็ดเลย
เติมปาปริก้าได้อีก
ไม่เผ็ดเลยอร่อยมาก อืม
เนื้อกำลังดีใช่ไหม
ใช่เลยอร่อยมาก อืม
กี่คะแนน
นี่คุณนายเหรอ เก้า
ฮะ ทำไมไม่ให้สิบไปเลยอ่ะ
อย่าเล่น
อืม ให้สิบไปเลยสิบมั้ย
อ่ะสิบ
เย
ให้สิบเย้
้
อร่อยมาก
อ่า รีวิวนิดหน่อยเป็นไงฮะ
คืออันเนี้ย
สำหรับคนที่ยังไม่เคยดูคลิป
ป๊า ป๊าทำหลายครั้งแล้วก็คือจะเป็นกุ้งทอดกรอบแล้วก็เต้าหู้ทอดคือเต้าหู้ทอดเนี่ยก็จะแบบนี้เลยนะเห็นไหม
อืม
เต้าหู้ทอดก็จะอย่างนี้เพราะว่า เอ่อถ้าหั่นถ้าหั่นเอาไม่บีเนี่ยมันก็จะเป็นแบบเหลี่ยมๆใช่ไหมถ้าถ้า texture เนี้ยมันจะแบบกรอบไง อืม เต้าหู้
ซอสเป็นไงซอส
ซอสจะเป็นแบบเปรี้ยวหวานคือเนื้อเต้าหู้แบบเนี้ยมันจะเป็นเนื้อที่แบบ ฟูๆเบาๆอืมกินได้เรื่อยๆ
กรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มในใช่แล้วก็ตัวซอสอ่ะมันจะเป็นแบบ เปรี้ยวหวาน เผ็ดนิดๆเผ็ดน้อยมากอ่ะ
อ่ะลองกินกุ้งของนี่สิ
กุ้ง
กุ้งไหนอร่อยกว่ากัน
กุ้งอันนี้เนี่ยป๊าไปทอด
กุ้งถังกับกุ้งกุ้งกระมังกับกุ้งเนี่ยถาด
กุ้งทอดอืม
อืม
นี่ค่ะนี่เอาไปทอด
อืม
เดี๋ยวมันจะไปเลอะรสกันไหมเนี่ยจานเราเลอะ เรากินเข้าไปทั้งตัวไม่ต้องไม่ต้องปอกเปลือกใช่ป่ะหรือควรจะปอก
ไม่ต้องก็ได้
ตัดเพราะว่ามันใหญ่ไปเดี๋ยวหางแทงปาก อืมอร่อยมาก อันนี้ก็อร่อยมันเวลาเอาไปทอดมันจะหอม หอมเปลือกกุ้งอ่ะ
ใช่ใช่
อืม
ไหนอร่อยกว่ากัน
คนละแบบอร่อยทั้งคู่เลยอืมอร่อยมาก เต้าหู้ เต้าหู้เต้าหู้แต่เต้าหู้เธอทำไมมันติดกันเป็นแผงเลยอะป๊า
เอ่อถ้าลักษณะแบบนี้คือใส่ตอนน้ำมันยังไม่ค่อยเดือดจัด
เนาะดูดิติดกันเป็นแผง
แต่ก็ไม่เป็นไรมันก็กินได้
อืม อืม อร่อยมาก
ให้เลือกจานหนึ่งอ่ะ
ให้เลือกจานหนึ่งตอนนี้เหรอตอนนี้
เหรอ
อืม
ขนาดนั้นเลยเหรอ
อร่อยมากอืม เลือกกุ้งถังแต่ถ้าไม่เลือกต้องกินสองอย่างนะ
อืม
แต่ถ้าต้องเลือกใช่ป่ะอ๋อ
เปิดร้านได้เลยไหม
ก็ได้นะจะเปิดแข่งกับเขาเปล่า
อืม
ลากันไปก่อนนะคะกับกุ้งถังและกุ้งถาดบ๊ายบายอร่อยมาก
อืม